Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปของนักบิน EP ที่2นะครับเราจะมาดูเรื่องของค่า status ของนักบินกันนะว่ามันจะส่งผลกับการขับ mobile suit มากน้อยขนาดไหนนะครับผม ตัวที่ผมจะใช้ในการทดสอบนะครับผมก็จะเป็น Gundam โทเน่สวายนั่นเองนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นในการทดสอบกันเลยนะครับผม ผมจะทำการทดสอบของ Gundam โทเน่สวายกันก่อนนะครับผมโดยที่เอานักบิน no name แบบนี้นะครับใส่เข้ามาเลยนะอันนี้จะเป็น base หลักเลยนะครับจะให้คุณดูเรื่องของการป้องกันนะครับ พลังแฝงแล้วก็เรื่องของการหลบหลีกด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้เป็น base หลักกันก่อนเลยนะเดี๋ยวเราไปดูครับว่าเป็นยังไง เริ่มเกมมาเลยนะครับเดี๋ยวจะให้เก็บเกี่ยว damage กันก่อนนะแบบเดิมๆนะครับผม นี่โจมตีนะครับโดนโจมตีอยู่ 4,500 อะไรแบบนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ400 500 แบบนี้นะครับ โจมตีก็ 2,000 3,000 อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้ท่าไม่ตายนะครับ เรื่องของการใช้ท่าไม่ตายของเขานะแล้วก็อยากให้ดูเรื่องของการถูกโจมตีด้วยนะครับผม ให้เก็บเกี่ยวตรงนี้ไว้ก่อนนะถ้าหากว่าใครสงสัยนะครับหรือว่าใครต้องการอยากได้การเปรียบเทียบนะก็เดี๋ยวย้อนคลิปมาดูกันได้นะครับผมว่าลักษณะจะเป็นยังไงนะ โอเคนะครับเห็นไหมส่วนใหญ่เขาจะถูกโจมตีค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับแล้วก็โดน damage ประมาณ500 600อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม นี่แบบนี้นะครับ ใครใช้ท่าไม่ตายก็อยู่ประมาณสัก 4,000 นะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นการทดสอบกันนะครับเริ่มจากเรื่องของค่าป้องกันนะครับผมอันนี้ผมจะเอานักบินนะที่มีค่าป้องกันระดับ 1,000 ขึ้นไปนะครับในการทดสอบนะแล้วเรามาดูกันนะครับผมว่า damage ที่เขาโดนเนี่ยมันจะลดลงไปมากเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกันเลยครับผม damage จะลดไปมากเท่าไหร่นะครับผม นี่เริ่มเข้าไปแล้วนะครับ200นะครับผมเห็นไหม damage เขาจะลดลงนะ เนี่ยคือผลของการที่เอานักบินนะครับผมที่มีสถานะค่าป้องกันสูงนะครับเข้ามาในการขับนั่นเองจะทำให้ตัวนักบินเนี่ยหนาขึ้นนะครับผมไม่ใช่ตัวนักบินตัว mobile suit หนาขึ้นนะครับ ก็จะโดน damage น้อยลงแบบนี้นะแค่หลักร้อยเองนะครับผม ต่อมานะครับผมเราก็จะมาทำการทดสอบเรื่องค่าหลบหลีกของนักบินกันนะครับจะเห็นว่าค่าหลบหลีกตรงนี้นะ ก็คือขึ้น 1,000 เลยนะครับผมนี่หน้าตาแบบนี้นะครับเรามาดูกันว่าการหลบหลีกของ Gundam โทนี่สวายเนี่ยจะพิ้วมากขึ้นขนาดไหนนะครับ มาดูกันเลยครับผมอันนี้ขอใช้แบบเพคูณ2เลยนะในการเล่นนะครับผม ผู้เล่นลองสังเกตกันนะครับว่าเห็นไหมว่าการโจมตีนะครับของ เจ้าแบกายนะครับเจ้าแอคกายนะจะโจมตีโดนโทเน่นะ น้อยลงนะครับเนี่ยคำว่า miss เนี่ยมันจะขึ้นอยู่บนหัวมากขึ้นนะครับ ตามนักบินเลยนะที่มี skill เรื่องของการหลบหลีกมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาดูเรื่องของค่าพลังโจมตีนะครับผม Gundam โทเน่สวายนะ skill โจมตีธรรมดาของเขานะครับโดยการใช้แฟงในการโจมตีเนี่ยเป็นการโจมตีจากระยะไกลผมก็จะใช้นักบินที่มีค่าโจมตีไกลนะในการทดสอบนะครับก็หลักพันเหมือนกันนะครับ เรามาดูกันครับผมอันนี้ก็ยังใช้การโจมตีแบบปกติอยู่นะเพราะว่าเราจะทดสอบนะครับผมค่า damage โจมตีระยะไกลนั่นเองนะครับผม นี่โจมตีเข้าไปนะครับจะเห็นว่า damage มันขึ้นสูงนะครับ ขึ้นหลักพันเลยนะครับผมสูงนะ 4,000 5,000 เลยนะครับผมสูงจากปกตินั่นเองนะก็ประมาณเกือบเท่าหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูค่าพลังแฝงกันนะครับซึ่งค่าพลังแฝงตรงนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของท่าไม้ตายของตัว mobile suit ตัวนั้นๆนะครับผม เรามาดูกันนะโดยจะใช้ นักบินนะครับผมที่มีค่าพลังแฝงหลักพันนั่นเองในการทดสอบนะครับ เรามาดูกันเลยครับผม อันนี้ก็จะเน้นเรื่องของการใช้ท่าไม้ตายนะจะได้เห็นผลต่างของค่าพลังแฝงนักบินนะครับ ผมกดใช้แล้วนะ นี่ครับผม 30,000 นะครับ ประมาณ 30,000 นี่แหละอันนี้เฉพาะแต่ค่าพลังแฝงนะครับผม โอเคครับ เมื่อกี้เราให้เห็นแต่เฉพาะค่าพลังแฝงใช่ไหมทีนี้เรามาเจาะให้มันลึกเข้าไปกว่านั้นอีกนะครับโดยการวิเคราะห์ mobile suit ตัวนั้นๆนะครับผมว่าเขา ใช้อะไรในการเล่นนะครับ มาดูที่ท่าไม้ตายนะครับผมท่าไม้ตายเนี่ยเขาใช้ รูปลักษณะขวานนะครับเรารู้อยู่แล้วแหละว่าขวานนะมันเป็นการโจมตีระยะประชิดนะแล้วก็ขวานนะครับผมมันเป็นวัตถุด้วยนะครับนั่นหมายความว่าท่าไม้ตายของ Gundam โทเน่สวายนะครับเป็นการโจมตีระยะประชิดโดยการใช้วัตถุนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมนักบินที่ผมทำการใส่เข้าไปนะครับก็จะเน้น2ท่านี้นะโดยการที่สู้ระยะประชิดนะครับจะอยู่ที่ 1,500 นะแล้วก็พลังแฝงจะอยู่ที่ 1,000 นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับแล้วเรามาดูกันว่าท่าไม้ตายของเขาเนี่ยจะแรงขนาดไหนนะครับแต่นี้ขอบอกไว้ก่อนนะว่า skill ติดตัวของโดมอนกัสนะครับผมเขาบอกว่าเพิ่มพลังโจมตีธาตุวัตถุเมื่อ EN ถึง 100% นะครับเป็นระยะเวลา 6 วินะอันนี้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้อีก 50% นะครับเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้แรงแค่ตามค่า status นะครับแต่นี้มันจะแรงตาม skill ด้วยนั่นเองนะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับผมถ้าหากว่าเห็นตัวเลขที่มันเวอร์วังเนี่ยอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ โอเคครับผมมาเรามาดูกันเลยครับเดี๋ยวรอให้เกรดของโฟเน่เขาขึ้นสูงก่อนนะแล้วเราจะกดใช้ skill กันนะครับจะได้เห็นว่าถ้าไม่ตายเนี่ยมันแรงเพิ่มขึ้นจริงนะครับผม เอาละนะ ใช้นะครับ ฟาดเข้าไปครับนี่หลักแสนนะครับเอาอีก หลักแสนนะครับผมเห็นไหม มันเวอร์นะครับบอกได้เลยว่าเวอร์นะ โอเค เมื่อกี้เราเห็นผลต่างของค่า status ของนักบินในแต่ละส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของ skill ติดตัวของนักบินกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะโดยมาที่หัวข้อกองทับเรียงลำดับนะครับผมอยู่ด้านขวามือนั่นเองนะก็กดเข้าไปนะครับอันนี้จะมีหน้าต่างของซีรีส์แล้วก็ skill นะครับผมจะเลือกซีรีส์ทั้งหมดเลยนะครับเราจะมาเน้นดูที่ skill กันนะครับอย่างที่เห็นไปในตัวอย่างเมื่อกี้นะว่าถ้าเป็น mobile suit ที่เป็นประเภทต่อสู้นะครับประเภทโจมตีนะครับผมถ้าเป็น mobile suit ประเภทโจมตีเนี่ยคุณก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับแค่เน้น skill นักบิน ที่มีลักษณะในการโจมตีนะครับผมหรือว่าลดค่าป้องกันของฝั่งตรงข้ามแค่นั้นก็จบนะครับแต่ในกรณีที่คุณต้องการเอานักบินนะครับผมไปติดตั้งกับ mobile suit ที่เป็นสายอื่นนะครับเช่นสายป้องกันสายก่อกวนหรือว่าสายสนับสนุนนะครับไอ้พวกนี้เนี่ย ก็คุณก็สามารถที่จะมาเลือกใช้ได้นะครับผมว่าต้องการจะ ห้ามใช้ skill ไหมต้องการติดสถานะระเบิดหรือเปล่าหรือว่าต้องการให้มันเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับหรือว่าลดการหลบหลีกอะไรพวกนี้นะขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการให้ทีมของคุณหรือ mobile suit ตัวนั้นน่ะมีความสามารถอะไรในการเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อที่จะเสริมความสามารถเข้าไปอีกนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับผมเรามาดูวิธีการติดตั้งนักบินให้กับ mobile suit อีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะแต่ว่าคุณก็ต้องมีความรู้เพิ่มเติมมาอีกนิดนึงนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับก็คืออีเวนต์ mobile suit Gundam จากแม่มดดาวพุธนะครับผม mobile suit Gundam แม่มดจากดาวพุธนะครับผม เรามาดูกันนะคืออีเวนต์นี้นะครับจะเป็นการเปิดตัวของ mobile suit ใหม่2ตัวนะครับที่มีชื่อว่า d a l i b a d e New Armament นะครับผมกับ Gundam Aerial Rebuild Combine กับ Gundam Palic New Armament นะอันนี้ผมจะให้โฟกัสที่ d a l i b a d e ในวงเล็บ New Armament ตัวนี้นะครับผม คุณจะเห็นว่าอีเวนต์นี้เปิดตัว mobile suit ใหม่ใช่ไหมDarilbalde นะครับในอีเวนต์เนี้ยมันจะมีนักบินให้เราอยู่นะครับผมก็เข้าไปที่แต้มแรก item ได้เลยครับ พอเรากดเข้ามาในหัวข้อแต้มแลกไอเทมนะครับผมเสร็จแล้วเราก็เลื่อนไปที่นักบินกันเลยนะครับผม แต่ว่าในนักบินที่นี้เนี่ยผมแลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนักบินคนใหม่นะครับผมหรือว่านักบิน mobile suit ตัวใหม่เนี่ยมันจะประจำอยู่ข้างหน้าของหมวดหัวข้อนักบินเสมอนะครับอันนี้ผมก็ทำการแลกเรียบร้อยแล้วนะครับผมในรอบนี้อีเวนต์นี้นะครับมันจะมีนักบินคนใหม่มาอยู่3คนนะครับผม1เลยก็คือขึ้นขับดาริบาเด้นะก็จะเป็นกูเอลเจเติร์กนะครับ2นะครับผมก็จะเป็น mobile suit combine อีกคู่หนึ่งนะครับผมก็จะเป็นซูเลต้ามาเคลี่กับอีแลนนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะผู้เล่นก็สามารถดูได้นะครับอันนี้อาจจะต้องมีความรู้ในเรื่องของซีรีส์ Gundam นิดนึงนะครับผมคุณจะต้องรู้ว่าในซีรีส์นั้นน่ะใครขับ mobile suit ตัวไหนนะครับแล้วคุณก็จะสามารถเลือกให้เขาขึ้นขับได้แบบธรรมชาติเลยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นวิธีการเลือกขับนักบินอีกในรูปแบบหนึ่งนะครับผมก็คือให้มาดูที่นักบินนะครับในตอนที่เขาเลเวล30นะแล้วก็ค่าฝึกฝนเป็น0แบบนี้นะครับคุณมาพิจารณาในค่า status เบื้องต้นของเขาได้เลยนะอันนี้ยกตัวอย่างนะครับผมก็คืออานาเวลกาโต้นะครับเขามีค่า status โดดเด่นอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของค่าพลังแฝงนะครับแปลว่าตัวเนี้ยควรที่จะให้ขับ mobile suit ที่มีท่าไม้ตายที่แรงขึ้นนะครับผม มันจะสอดคล้องกับค่า status เขานะต่อมานะครับผมค่า status แรงรองลงมานะก็จะเป็นเรื่องของการโจมตีไกลนะจะอยู่ที่56นะครับนั่นหมายความว่าอานาเวลกาโต้ตัวนี้นะครับผมจะต้องขึ้นขับ mobile suit ที่ใช้ท่าไม้ตายโจมตีไกลเป็นหลักนะครับในการเล่นนั่นเองนะอันนี้ก็คือหลักการของการให้นักบินขึ้นขับ mobile suit แต่ละตัวนะครับก็จะมีให้เลือกตามนี้นะแต่ในกรณีที่ผู้เล่นนะครับบังเอิญว่าได้ทำการฝึกนักบินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอยากให้ดูนะ ยกตัวอย่างก็เป็นอมูโรเลนะค่าการฝึกฝนเนี่ยอยู่ที่ 3,000 ทับ 3,000 แบบนี้นะครับแล้วเราดูไม่ออกแล้วว่าค่า status เบื้องต้นของเขาอ่ะมันเป็น ในลักษณะไหนนะครับให้มาดูข้อมูลค่าพลังนะครับเนี่ยหัวข้ออยู่ด้านบนตรงนี้นะครับผม พอเรากดเข้ามาปั๊บนะครับผมคุณจะเห็นค่าพลังพื้นฐานของเขาอยู่ตรงนี้นะ เราก็มาดูตรงนี้ได้นะครับตัดสินใจตรงนี้ได้ว่าเขาเป็นในลักษณะไหนนะครับแต่ค่า status ของเขาน่ะไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยนะครับมีโจมตีไกล30โจมตีประชิดนะครับสู้ประชิดก็อยู่ที่30แล้วก็พลังแฝงอยู่ที่30นะนั่นหมายความว่าคนนี้คือเป็นนักบินแบบกลางๆนะครับผมค่า status ของเขาไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรนะกลางๆเลยนะครับคุณก็สามารถที่จะไปฝึกให้เขา อยู่ในตำแหน่งไหนก็ได้นะครับผมถ้าเจอนักบินแบบนี้นะครับกดหน้าปิดเข้าไปแล้วมาพิจารณาเรื่องของ skill ติดตัวของเขานะครับผม skill ติดตัวของเขาก็คือเมื่อทำให้ศัตรูติดสถานะ stun นะครับ จะมีการเพิ่มความแม่นยำให้ 50% นะครับผมนั่นหมายความว่าคุณจะต้องหา mobile suit ที่มี skill stun ให้เขาขึ้นขับนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่ง่ายขึ้นนั่นเองนะจากนั้นคุณก็แค่ไปดูนะครับผมว่า mobile suit ที่มีการทำ stun น่ะเขาสามารถทำ damage ได้รุนแรงหรือว่าเขาจัดอยู่ในหมวดของก่อกวนนะครับถ้าหากว่าอยู่ในหมวดของก่อกวนเนี่ยคุณอาจจะไป up ค่าป้องกันก็ได้นะครับผมหรือว่าไป up ค่าหลบหลีกก็ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเขาเป็น mobile suit ประเภท stun ที่สามารถทำ damage ได้คุณก็ต้องไปดูอีกทีนึงนะว่า damage ที่เขาทำเนี่ยมันเป็นการโจมตีใกล้หรือโจมตีไกลนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับเราก็จะมาวิเคราะห์ mobile suit กันว่า mobile suit ตัวนั้นเนี่ยเป็นการใช้ท่าไม้ตายโจมตีใกล้หรือโจมตีไกลนะครับโดยการที่กดเข้ามาเลือกที่ตัว mobile suit นะครับแล้วก็ไปที่หัวข้อ skill นั่นเองนะ แล้วก็มาที่หัวข้อแถบท่าไม้ตายนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ คุณจะเห็นตรงนี้นะว่ามันจะมีหน้าตาคุณลักษณะอยู่นะครับผมตรงนี้นะเขาวาดรูปไว้นะครับผมว่าเป็นดาบซึ่งดาบเนี่ยมันเป็นการโจมตีระยะประชิดอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เป็น beam saber นะครับก็เท่ากับว่าการโจมตีท่าไม้ตายนี้นะเป็นการโจมตีระยะประชิดลำแสง beam นะครับผมอ่านค่าแบบง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมท่าไม้ตายรีทอของ Rising Freedom นะครับเมื่อเราเลื่อนลงมานะครับจะเห็นว่ามันมีคุณลักษณะอยู่2ประเภทด้วยกันนะ1เลยคือการโจมตีแบบ Machine Gun นะครับก็เรียกง่ายๆว่าโจมตีไกลโดยใช้วัตถุนั่นเองนะแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการโจมตีด้วยปืนลำแสง beam นะครับผม อันนี้เราก็เห็นเลยว่าคุณลักษณะนี้เป็นการโจมตีไกลโดยใช้ลำแสง beam ในการโจมตีนะครับถ้าหากว่าคุณเน้นในเรื่องของท่าไม้ตายรีทอนะครับผมชัดเจนเลยว่าเน้นในเรื่องการโจมตีไกลเป็นหลักเลยนั่นเองนะครับผม ต่อมาเราก็จะมาดูเรื่อง mobile suit ที่มีการย้อนแย้งกันนะครับขัดแย้งกันนะในการเล่นนะครับอันนี้ยกตัวอย่างเป็น Overall แล้วกันนะครับใน skill ท่าไม้ตายของเขานะครับนี่ผมจะให้ดูนะ ท่าไม้ตายของเขาเนี่ยคุณลักษณะของเขาเขาจะมีชัดเจนเลยว่าเป็นการโจมตีระยะประชิดลำแสง beam นะครับแล้วก็มีการโจมตีระยะไกลลำแสง beam ด้วยถ้าคุณเจอในลักษณะนี้นะครับให้กดดูท่า action ของเขาเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเราก็มาดูท่า action เขาเลยนะครับ ให้ยึด การโจมตีครั้งสุดท้ายเป็นหลักนะครับเนี่ยคุณจะเห็นว่าการโจมตีนะเขาจะใช้ beam saber ในการโจมตีก่อนนะครับผมแล้วจบสุดท้ายคือการโจมตีระยะไกลโดยใช้ beam ที่อยู่โล่นะครับยิงออกมานั่นเองนะอันนี้ก็ชัดเจนแล้วครับผมว่าการขึ้นขับ mobile suit ตัวนี้นะครับควรที่จะเน้นในเรื่องการโจมตีระยะไกลเป็นหลักนั่นเองนะครับให้ดูการจบท่าไม้ตายว่าอะไรยิงออกมาในครั้งสุดท้ายนั่นเองครับผมหรือถ้าหากว่าคุณตัดสินใจไม่ได้นะครับผมว่า overall เนี่ยคือมันจะเอาโจมตีใกล้หรือโจมตีไกลดีนะครับก็แนะนำว่าให้หานักบินนะครับที่ เน้นเรื่องท่าไม้ตายเป็นหลักเลยก็ได้นะเน้นเรื่องพลังแฝงนะครับผมใช้พลังแฝงเป็นหลักก่อนแบบนี้ก็ได้นะครับจะเห็นว่านักบินประจำตัวของเครื่องนี้เนี่ยผมอัพพลังแฝงขึ้นมา800แล้วนะครับโดยที่โจมตีใกล้กับโจมตีไกลเนี่ยก็ยังไม่ได้อัพเลยนั่นเองนะครับผม เรามายกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ในกรณีที่คุณยังไม่ได้ mobile suit นะแต่ว่าคุณมีนักบินเรียบร้อยแล้วนะครับยกตัวอย่างก็ Destiny Gundam Spec 2 นะครับผมตัวนี้คุณจะเห็นว่าเป็นประเภทก่อกวนนะครับแล้วก็ใน skill ของเขาเนี่ยเป็น skill ที่ไม่สามารถทำ damage อะไรได้เลยนะครับแล้วในค่า status เบื้องต้นนะครับจากที่ผมได้ดู guideline ของเขามาแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ guideline ของเขานะผมได้ทำคลิปเจาะ skill ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีหน้า status แบบนี้นะครับผมเห็นแล้วว่า Destiny เนี่ย ถ้าหากว่าเขาอัพเป็นระดับ6ดาวนะครับเขาจะมีความโดดเด่นในเรื่องของ ค่าหลบหลีกนะครับผมอยู่ที่595นะจากนั้นเรามาดูนักบินประจำเครื่องของเขากันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เลยครับผมนักบินประจำเครื่องของเขาอันนี้ผู้เล่นทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมชินอาซึกะนะครับผมเป็นนักบินของ Destiny นะ ก็หลักๆเลยนะครับค่า status ตอนที่เป็นเลเวล30นะครับไม่ได้รวมค่าฝึกฝนนะค่าโดดเด่นของเขาเนี่ยจะเป็นเรื่องของความแม่นยำแล้วก็หลบหลีกนะครับผมอันนี้ก็ชัดเจนเลยว่าควรที่จะต้องฝึกชินอาซึกะไปในลักษณะของการหลบหลีกเป็นหลักนั่นเองนะครับส่วน skill ติดตัวของชินอาซึกะนะครับผมก็คือขับ mobile suit ซีรีส์เดียวกับนักบินนะครับเมื่อ 5 วิหลังจากเกมเริ่มไปแล้วนะจะมีโอกาส 100% นะครับผมที่จะฟื้นฟู EN ให้กับพวก1ตัวที่มีพลังโจมตีลำแสง beam สูงสุดนะครับอัตราในการฟื้นฟูคือ 40% นะอันนี้ก็ชัดเจนเลยครับว่าตัวนี้มีความเป็นไปได้ว่านักบินที่เน้นในเรื่องของการ support นั่นเองนะครับผมเราก็จะฝึกชินอาซึกะไปในเรื่องของการหลบหลีกนะครับซึ่งมันจะสอดคล้องกับ mobile suit ที่เขาขึ้นขับนั่นเองนะ mobile suit ของเขาเนี่ยไม่สามารถทำ damage ได้นะครับผมแต่ว่าจะไปกวนฝั่งตรงข้ามนะครับให้มีสถานะ EN ลดลงนั่นเองนะแล้วก็จะไปสอดคล้องกับค่า status ของ mobile suit ประจำเครื่องของเขาด้วยนั่นเองครับผม สรุปเลยนะครับผมนักบิน EP ที่ 2 นี้นะพูดถึงเรื่องความสำคัญของค่า status นะครับแล้วก็วิธีการเลือกขึ้นขับของนักบินนั่นเองนะก็จะแบ่งไปใน 3 หัวข้อนะครับ 1 เลยอันนี้ง่ายที่สุดนะครับผมก็คือให้เขาขึ้นขับตามซีรีส์ตามเนื้อเรื่องของเขานะครับ 2 คุณดูค่า status เป็นหลักนะครับผมว่าค่า status เนี่ยมันโดดเด่นไปในทิศทางไหนนะครับก็ให้เขาขึ้นขับกับ mobile suit ที่สอดคล้องกับตามนั้นนะครับหัวข้อที่ 3 ก็คือเรื่องของ skill ติดตัวของนักบินนะครับผมว่ามันเหมาะสมสอดคล้องกับ skill ของ mobile suit ตัวนั้นๆหรือเปล่านั่นเองนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะตอนนี้คลิปของเราก็มี Super Thanks เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าหากว่าใครต้องการสนับสนุนหรือให้กำลังใจผมก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับโอเคครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ